สวัสดีครับ วันนี้มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ รักนาอยุธยาครับเนี่ยคาเฟ่รักนาคาเฟ่ครับ บรรยากาศของร้านนะฮะเดี๋ยวเราเดินผ่าน โอ้โหนี่ไม้ไผ่ ทำเป็น โครงไม้ไผ่ทางเข้า โอเคครับนี่ดูบรรยากาศก่อนครับ นี่โอเคนะฮะรักนาคาเฟ่พระนครศรีอยุธยาครับบันไดทางขึ้นไม้ไผ่ ความกว้างก็2 เมตรได้ โครงสร้างไม้ไผ่ขัด ไม้ไผ่เลี้ยง ดูฮะ นี่ โครงสร้างไม้ไผ่ ใช้เหล็กอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็เชื่อม นี่บรรยากาศ โอ้โหน้ำได้เลย นี่หลังคา รักนาคาเฟ่ โอเค ตรงนี้เขตห้ามเข้าสงสัย เขา อ๋อจะเข้านะต้องใช้เงิน20 บาทนี่ รักนาคาเฟ่ ใช้จากฮะ นี่เรามีซุ้มด้วย โอ้โหนี่ขุดนี่เลยขุดอย่างนี้เลย บรรยากาศ มีข้าวด้วยมีทองลูกข้าวด้วยปลูกข้าวปลูกข้าว เดินเข้ามาทางเดินนะ ด้านล่างเป็นโครงเหล็ก โครงเหล็กเสาปูน นี่วัดสุวรรณวัดเชิง ท่าวัดใหญ่ชัยมงคลวัด มงคล บพิตรนี่ฮะบันเดอร์ชื่อวัดของนา นี่บรรยากาศมีซุ้มนั่งด้วยนะ มีซุ้มนั่ง ซุ้มนั่งตรงฝั่งนู้น4ซุ้มแล้วก็กำลังสร้างอยู่อีก1ซุ้ม เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศ บุญเลิศกับบุญมาอยู่นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะ นี่ทางเดิน โอ้โหดูฮะทางเดินเขา ใช้เชือกไม้ไผ่ตั้งต้นน่ะ นี่เดินทางนั้น นี่เดินไปนู่นนะเดินออกนู่นเดินออกโครงใหญ่ ใช้เสาปูน เสาปูนแล้วใช้คานเหล็ก นะคานเหล็กยึด โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งนี้ นี่ทุ่งตองทุ่งนา โอ้โหดูซุ้มซะก่อนนะความสูงของซุ้ม นี่ตรงนี้อะไรโอ้โหไม้ไผ่ขัดนะ ทำโครงเหล็กเชื่อมเหล็กเชื่อมออกไป ที่นั่ง ทำที่นั่งเป็นจุดๆดูทีโค้งออกไป ตรงนี้ก็ประมาณ2 เมตร ใช้ไม้ไผ่หมดเลย สวยงามแต่ว่าข้างในเป็นโครงเหล็กอ่ะ
พี่สาวแพท
นี่ใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ขัด อ๋อใช้ลูกน็อตไอ้ลูกน็อตไอ้นั่นน่ะยิงใช้มันก็ไม่ใช้ตะปู ลูกน็อตใช้หัวน็อตที่ยิงบ้านหลังคาบ้านอ่ะ แล้วฐานอันนี้ใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ตรงเรียบ สุดยอด สุดยอดสุดยอด ไม้เนี่ยเห็นไหมเป็นไม้เก่าอ่ะ แล้วก็ขัดด้วยไม้เนี่ยข้างบนอย่างนี้ รักนา ที่ดินก็ประมาณสัก4 ไร่ แต่ถ้ารวมใหญ่ผืนใหญ่ นู่นก็เริ่มขยายพื้นที่ไปนู่นเห็นไหม ใช้ไมโครขุดดิน นี่ทุ่งนาเกี่ยวไปแล้วข้าวเกี่ยวไปแล้ว โอ้นี่ขัดยังไงเนี่ยดูทดสอบ ขัดยังไง ทั้งลำ ก็ไม่ยาก นะแต่พอมันเก่ามันต้องรื้อ นี่ประมาณ1 รถกระบะไม้ไผ่นี่ ดูซุ้ม ซุ้มไม้ไผ่ กล้าดีนะ แนะนำเลย ทำถาวรเลยเสาไม้ เสาเหล็ก นะอันนี้ซื้อต่างหากได้ ทำเสาเหล็ก โอ้โห นี่ไม่นั่ง กลัวขาดเหรอ นี่กรงเหล็ก โอ้โห ดูใช้ไม้ไผ่คาดเข้าไป คาดเข้าไป สุดยอด บันไดทางขึ้นก็เชื่อมกับเหล็ก เชื่อมกับเหล็กเชื่อมขึ้นข้างบน แล้วก็แฝนซุ้ม แฝน นี่ ทุ่งนา ไถนาแล้วไถนาแล้ว ขุดคูคลองไส้ไก่ด้วยนะขอบที่นา ดินนี่ไม่ใช่4 ไร่นะประมาณ6 ไร่ ดูฮะ นี่คิดไอเดีย บรรยากาศ รักนาคาเฟ่ในพระนครศรีอยุธยา